สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอหนังเรื่องพิกัดต้องคำสาปแต่ก่อนจะมานำเสนอนั้นก็มาดูสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ
ค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าใครรับบทอะไรบ้างคนแรกค่ะมานี่สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อกอล์ฟครับ
รับบทเป็นอะไรคะพี่ก๊อฟ
เป็นคนขับรถครับ
ว้าวคนขับรถหน้าตาดีมากเลยค่ะอ่ะไปค่ะตลกค่ะ
โอเคครับ
อ่ะต่อไปต่อไปคนนี้นะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อสรวิทย์ วัฒนาครับรับบทเป็นนักศึกษาชื่อวิรุณ
วิรุณนะคะนักศึกษานะคะต่อไปค่ะ
อ่ะครับ ต่อไปนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อไกรวุฒิครับ
แสดงเป็นอะไรครับ
แสแสดงเป็นผู้ใหญ่บ้านครับชื่อลุงบุญชูครับ
อืมหน้าผู้ใหญ่บ้านนี่ล้อหล่อเลยนะครับเนี่ย
ต่อไปนะคะเราจะมาดูผู้ที่อยู่เบื้องหลังและผู้กำกับของเรานะคะใครคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อพัทยานะคะ กำกับแล้วก็เขียนบทค่ะ
เก่งมากเลยนะคะตัวแบกค่ะ
ต่อไปนะครับเราจะมาดูตากล้องของเราเองผู้หญิงสวยสุดนะครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ณัฐวดีกกฟ้าค่ะ
แสดงเป็นอะไรครับ
นักศึกษาค่ะชื่อกิฟต์
ชื่ออะไรครับ อืมสวยขนาดนี้ชื่อกิฟต์นะครับถัดไปเลยครับ
คนนี้ก็นักศึกษาสวยไม่แพ้กันนะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อสิริกรค่ะ รับบทเป็นจาจาค่ะ
จาจาเห็นไหมนักศึกษาเรามีสามคนเลยนะคะแล้ว
อ่า
อ่ะใครคะแนะนำค่ะชื่ออะไรคะ
ต่อไป สวัสดีครับชื่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อนายกระเสียมสารช่วยพันธ์ชื่อเล่นชื่อธันวาครับรับบทแสดงเป็นเมืองนนท์ครับไอ้บ้าครับไอ้บ้า
เมืองมนค่ะ
เออเมืองมนท์ครับไอ้บ้าไอ้บ้าอ้าว
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเพียวนะคะรับบทเป็นนางโนรีค่ะหรือว่าผีในเรื่องนี้นี่เองค่ะ
อ่าครับตอนนี้เราก็แนะนำสมาชิกกันหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็มาดูพล็อตเรื่องกันเลยนะครับต่อไปนะครับคือคอนเซปต์คอนเซปต์ของเราคือคำสาปที่ถูกปลุกจากห้องปิดตายต่อไปนะครับคือธีมธีมคืออะไรของเราคืออันตรายจากการล่วงล้ำอาถรรพ์ที่ถูกสะกดไว้ต่อไปนะครับคือชองชองของเราคือ horror สยองขวัญนะครับต่อไปคือ premise premise ของเราคือจะเกิดอะไรขึ้นถ้ากลุ่มนักศึกษาที่ไปทำการวิจัยในหมู่บ้านแห่งหนึ่งดันไปเจอห้องสนิมที่ถูกปิดตายเป็นที่กักขังวิญญาณอาฆาตทำให้พวกเขาต้องเผชิญภัยพิบัติและคำสาปที่ตามติดไปทุกที่เลยนะครับต่อไปคือล็อกรายนะครับเมื่อนักศึกษาที่บุกเข้าไปในห้องปิดตายซึ่งเป็นที่กักขังวิญญาณอาฆาตทีมวิจัยจึงต้องเผชิญหน้ากับคำสาปที่ตามติดพวกเขาไปทุกที่แม้จะหนีออกมาแล้วก็ตามเถอะครับ
ต่อไปนะคะเรามาดูพล็อตเรื่องกันเลยค่ะ ค่ะพล็อตเรื่องนะคะมีอยู่ว่าจาและเพื่อนนะคะทีมวิจัยนะคะพวกเราค่ะขออภัยค่ะพวกเขานะคะได้ไปเดินทำวิจัยที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะและมีบ้านพักหลังเก่าๆนะคะที่มีห้องปริศนาที่ถูกปิดตายไว้ค่ะ และพวกเขานะคะซึ่งทราบในภายหลังว่าห้องนั้นค่ะมีชื่อว่าห้องสนิมค่ะ ทีมวิจัยนะคะถูกเตือนไม่ให้ยุ่งกับห้องนั้นอย่างเด็ดขาดค่ะแต่พวกเขานะคะมีความสงสัยจึงได้เข้าไปสำรวจ และหลังจากการสำรวจนะคะเขาได้เจอเหตุการณ์แปลกๆหลายอย่างค่ะและเขานะคะได้หนีออกจากหมู่บ้านไปยังโรงแรมที่พักและเขาก็ได้รู้ความรักที่น่าสะพรึงกลัวค่ะ เรื่องย่อนะคะจาและเพื่อนนักศึกษาปีหนึ่งนะคะ ได้ไปลงภาคสนามเก็บข้อมูลภาษา วัฒนธรรมในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะซึ่งมีนักศึกษาสามคนค่ะที่แนะนำตัวไปเมื่อกี้เลยนะคะก็คือจะมี จากิฟและวิรุณนะคะเดินทางไปในหมู่บ้านที่ห่างไกลค่ะ หลังจากนั้นนะคะพวกเขาก็ได้คุยกับชาวบ้านและศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่น และเมื่อเวลาค่ำคืนนะคะพวกเขาค่ะ ได้ถูกชวนไปในห้องไปในห้องนอนแห่งหนึ่งนะคะซึ่งถูกค้างที่หมู่บ้าน และรถ ขออภัยค่ะ เพราะว่ารถรับส่งนะคะกลับมาไม่ทันค่ะแต่ในเวลาคืนนั้นค่ะพวกเขาได้ยินเสียงตุบๆดังมาจากที่ไกลๆพวกเขาจานะคะได้สะดุ้งตื่นค่ะและอยากเข้าห้องน้ำแต่เส้นทางไปห้องน้ำนะคะกลับเดินผ่านห้องสนิมห้องนั้นค่ะ และปรากฏว่า ได้พบว่าห้องสนิมนั้นนะคะมีไอ้เมืองมนหรือคนบ้านั้นอยู่ค่ะ และอีกอย่างนะคะกิฟค่ะและจาจาก็ตกใจมากทำให้กิฟสลบไป และท้ายที่สุดนะคะเรื่องก็ถูกเปิดเผยค่ะว่าในหมู่บ้านแห่งนี้นะคะเคยเกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ค่ะคือการถูกฆ่าอำพรางศพ เศษซากศพนะคะถูกซ่อนไปรวมเป็นในแผ่นเหล็กนะคะและแผ่นเหล็กนั้นค่ะถูกนำมาสร้างเป็นห้องสนิมเพื่อกักขังวิญญาณนี้เอาไว้ค่ะ
อ่าต่อไปนะครับคือจุดเริ่มต้นของหนังเรื่องนี้นะครับคือกลุ่มนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งที่ต้องเดินทางมาทำการวิจัยภาษาถิ่นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งและบ้านที่พวกเขาที่ถูกจัดให้พักนะครับซึ่งดูเก่าและมีบรรยากาศที่น่ากลัวและแปลกๆครับ
ค่ะและการสร้างเงื่อนไขนะคะกลุ่มนักศึกษาค่ะได้เริ่มเผชิญกับเหตุการณ์แปลกๆประหลาดภายในหมู่บ้านนะคะซึ่งบริเวณหมู่บ้านค่ะมีความตึงเครียดมีความไม่สบายใจความหลอนและพบสิ่งปกติหลายอย่างค่ะที่เหมาะสมกับความหวาดกลัวอย่างตาไอ้มังมนคนบ้าที่อยู่ในห้องสนิมนะคะเอาพะโล้ต้มไปให้กินค่ะแต่กลับคลุ้มคลั่งและอาละวาดค่ะ
สามนะครับคือจุดหักเหครับการค้นพบความผิดปกติที่ชัดเจนเกี่ยวกับห้องสนิมการรับรู้ถึงอาถรรพ์พิธีกรรมที่ซ่อนอยู่ในหมู่บ้านหรือความเชื่อมโยงของคนในหมู่บ้านนะครับเกี่ยวกับความลึกลับกลุ่มนักศึกษาเริ่มถูกคุกคามจากสิ่งที่มองไม่เห็นหรือรู้ว่าตนเองกำลังตกอยู่ในอันตรายร้ายแรงจากพลังงานบางสิ่งบางอย่างหรือพลังงานลี้ลับในบ้านหลังนั้นหรือพื้นที่แห่งนั้นครับ
และจุดวิกฤตสูงสุดนะคะการเผชิญหน้ากับวิญญาณหรือพลังอาภักษ์อย่างเต็มรูปแบบซึ่งเป็นจุดที่อันตรายที่สุดและต้องต่อสู้เพื่อเอาตัวรอด การพยายามหนีหรือการพยายามเปิดเผยเรื่องทุกอย่างค่ะ และบทสรุปนะคะ เรื่องนะคะจะมีความคลี่คลายว่านักศึกษาสามารถหนีออกจากในหมู่บ้านได้ค่ะ แต่จะต้องเผชิญกับความหวาดกลัวและผลกระทบร่างกายและจิตใจ แต่ลุงคนขับนะคะ คอยรับความคอยส่งพวกเขาเพื่อกุมเพื่อกุมความลับที่ทั้งหมดเอาไว้ค่ะ พอมาถึงที่พักนะคะ พวกเขาก็ได้รู้ความลับที่น่ากลัวของคนกันเอง และเล่าให้กันฟังค่ะ และเรื่องราวความหลอนนะคะก็จบลง แต่ว่าอาภักษ์และความลึกลับสถานที่ยังคงอยู่ เป็นการทิ้งปมอย่างไม่สมบูรณ์ค่ะ
อ่ะต่อไปนะครับคือโปสเตอร์กลุ่มพิกัดลับต้องคำสาปนะครับนิรันดร์ใต้สนิมความลับที่ถูกปลิดทิ้งความเศร้าที่ไม่เคยจางนะครับนี่คือโปสเตอร์ของเราเองซึ่งอาจจะแบบมีความหลอนมีความน่ากลัวอยู่นิดนึงครับอาจารย์แต่ก็มีลูกเล่นอยู่นี่อาจารย์เห็นไหมใคร
ใครคะ ใครคะ
ลูกเล่นเลยนะอาจารย์ไปถ่าย
ทำไมมีหนวดคะ ทำไมมีหนวดคะ ใครแต่งคะ อันนี้คืออะไรคะ
คนแต่งรูปแบบดีมากอาจารย์แบบอืมเลิศเกินแต่งให้มันเซ็กซี่ได้จากหน้าความน่ากลัวลดลงเลยอาจารย์
สายตาเซ็กซี่มาก หนวดเขามาหมด อันนี้คนบ้าจริงไหมคะ ชีวิตจริงเป็นไหมคะ
จริงครับนี่คนบ้าเลยฮะอ่าต่อไปนะครับก็จะมาดู ไอ จี ของเรานะครับคือ ไอจี
ว้าวผู้ติดตามห้าแสน เยอะเกินไปปะ
ห้าแสนเลยจริงๆครับเยอะเลยผู้ติดตามห้าแสนโพสต์สองวิดีโอ
คนถูกใจแปดค่ะ มากกว่าผู้ติดตามอีก งงมากค่ะเรื่องนี้
อ่าก็นะครับก็ฝากติดตาม Instagram เปรี้ยวโปรดักชั่นด้วยนะครับต่อไปก็จะมาดูเบื้องหลังของเราแล้วนะครับ
จะน่ากลัวแค่ไหนนะคะเพื่อนๆ อาจารย์
มาติดตามเลยนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับโอ้โหนี่อาจารย์เบื้องหลังที่เราไปถ่ายกันมาดึกดื่นดึกดื่น
น่ากลัวมากค่ะ คนเสื้อแดง น่ากลัวมาก
อันนี้ก็เป็นฉากกับข้าวนะคะผู้ใหญ่บ้านพูดกี่เทคหลายเทคหลายเทคอยู่อาจารย์อันนี้เป็นฉากที่น่ากลัวมากอาจารย์
อุ้ยน่ากลัวมา ก น่ากลัวมากค่ะ
ผู้กำกับยังไม่กล้าเข้าไปเลยนะอาจารย์อันนี้คือการเราไปดูสถานที่ก่อนที่จะมาทำการถ่ายทำจริงๆนะครับ
ห้องนี้มีตำนานว่า
คนผูกคอตาย
ยังหลอกค่ะ
ต่อไปนะครับคือโทโทเรอร์เทลขอโทษครับเทเลอร์
เทเลอร์ ขอโทษนะคะ เขาพูดไม่ชัดค่ะ
เทเลอร์กลุ่มเราเองนะครับมาเชิญติดตามเลยนะครับ
อ๋อน่ากลัวมากเลยค่ะพี่ธันวาค่ะ
อ่ะจบไปแล้วนะครับ trailer ของกลุ่มเราครับพิกัดลับต้องคำสาป พวกผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบา
ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ
ย
เย่
อ่าเสร็จ